สวัสดีครับผมจะพาจาก Setpoint นะครับ ห่างหายกันไปนานมาก แต่วันนี้ผมกลับมาละ และผมอยู่กับ Cayenne E-hybrid Coupe Platinum Edition นะครับ เป็นการรวมทุกออปชันที่ Cayenne ต้องมีไว้ในคันเดียวเลย ลูกเล่นของเขาเนี่ยบอกเลยว่าต่างกับตัวธรรมดามากๆ อย่างเช่นนะครับที่สังเกตง่ายๆเลย สี trim ตรงกระจังหน้าจะเป็นสี Satin Platinum trim ตรงกระจก window นะครับ trim window จะเป็นสีดำหรือตรง Sport Tailpipe จะเป็นสี Satin Platinum ครับผม คันนี้นะครับมาใน Exterior Color สี Carrara White นะครับ เป็นสีขาวที่ดูหรูหรามาก ส่วนออปชันเนี่ยจัดเต็มมากๆ ไม่แพ้กัน เริ่มจากอันแรกเลย ไฟหน้า พี ดี แอล เอส หรือว่า Porsche Dynamic Light System นะครับ ระบบนี้เนี่ยมันอัจฉริยะมาก ๆ ตรงที่เขาสามารถปรับไปตามสถานการณ์ในการขับขี่ อย่างเช่นเราขึ้นทางด่วนทางยาวมีรถสวนมาเยอะ มีฝุ่นเยอะหรือว่าแสงน้อยเนี่ยเขาจะปรับให้ตามสถานการณ์เลย หลัก ๆ ก็จะมี สาม อย่างครับผม การที่ไฟหน้ายกสูง ไฟ follow ตามองศาการเลี้ยวพวงมาลัย หรือการกระจายความเข้มของแสงนะครับ อัจฉริยะมาก ๆ ถึงเขาจะเป็น เอส ยู วี แต่มาด้วยชุดแต่ง Sport Design Package นะครับทำให้ดูเท่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นครับผม ออปชั่นต่อไปนะครับ ล้อตัวท็อป ยี่สิบสอง นิ้ว มาพร้อมกับระบบ พี ดี ซี ซี หรือว่า Porsche Dynamic Chassis Control นะครับ ระบบนี้เนี่ยจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อเราเจอกับหลุมเจอบ่อ เจอลูกระนาดสูงๆ แล้วรถเกิดอาการโคลงเคลง คนที่อยู่ข้างในรถเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกถึงอาการโคลงเคลงนั้นเลยครับผม แล้วก็เวลาเราเข้าโค้งด้วยความเร็ว ทุกคนนึกภาพตามผมนะครับ อ่ะเราเข้าโค้งด้วยความเร็ว น้ำหนักของรถจะเทไปที่เดียว พี ดี ซี ซี เนี่ยจะช่วยรักษาสมดุลให้กับรถครับผม ความสปอร์ตของคันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ภายนอกเท่านั้นนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยแรงไม่แพ้กันเลย คันนี้มาด้วยเครื่องเบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้พละกำลังสูงสุด สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้านะครับ แรงบิด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ถึงเขาจะเป็นรถที่น้ำหนักเยอะ body ใหญ่ แต่อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ใช้เวลาเพียงแค่ ห้าจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้นครับ top speed จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห แค่ เอส ยู วี นะครับ ทำไมมันต้องแรงขนาดนี้นะ ทุกคนครับเรามาดูกันที่ภายในกันบ้างดีกว่า Interior Color ของเขาเนี่ยเป็นสีดำนะครับ แต่จะมีลูกเล่นนิดนึงตรงที่สีของ Seat Belt จะเป็นสี Crayon ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น Standard Option ของตัว Platinum Edition เลยนะครับ ลูกเล่นเยอะซะด้วย Option ต่อไปนะครับก็คือเบาะปรับไฟฟ้า สิบแปด ทิศทางนะครับ สามารถปรับได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นดึงน่องดันหลัง หรือว่าปรับปีกเบาะนะครับผมมาพร้อมกับ Memory สาม ตำแหน่งครับ ต่อมาเรามาดูที่หน้าจอบ้างดีกว่า หน้าจอเขาระบบอัจฉริยะแล้วก็ครบครันมากๆ อันดับแรกเลยคันนี้จะมี Drive Mode หลายแบบครับ Drive Mode เนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ที่เราขับขี่ อย่างคันนี้ก็จะมี Off Road เอาไว้ลุยนะครับ e-Power ทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียว Hybrid Sport Sport Plus ซึ่ง Sport กับ Sport Plus เนี่ยจะเปิดการทำงานอย่างหนึ่งด้วยที่ทุกคนน่าจะชอบก็คือ Sport Exhaust System นะครับ สายที่ชอบความแรงความเร็วชอบเสียงท่อดังกระหึ่มน่าจะถูกอกถูกใจกันมากเลย นอกจากนี้ยังมีตัวโช้คนะครับ เป็น normal sport sport plus แล้วก็ chassis level หรือที่เรียกง่ายๆนะ เข้าใจง่ายๆเลย คือการปรับระดับความสูงของตัวรถ อย่างเช่นถ้าเราปรับเป็นโหมด off road มันก็จะเป็น high หรือว่าตัวรถก็จะสูงขึ้นนะครับ ถ้าเป็นโหมดปกติขับในเมืองเป็น medium ส่วน สอง อันหลังนะครับ sport และ sport plus รถก็จะต่ำลงเป็นอยู่ในโหมด low นะครับ ต่อมานะครับก็คือระบบช่วยเหลือการขับขี่หรือว่า assistance นะครับ หลักๆเลยจะมี สอง อย่างคือ lane change assist ก็คือระบบช่วยในการเปลี่ยนเลน เราก็สามารถเปลี่ยนเลนได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็อันนี้ทีเด็ดเลยคือ park assist หรือว่าระบบช่วยจอดนั่นเองครับ คือด้วยความที่ Cayenne เนี่ยเขาเป็นรถที่บอดี้ใหญ่ หลายท่านอาจจะกังวลว่าการจอดในซองแคบๆ ในการจอดเทียบในพื้นที่ที่มีจำกัดจะยากหรือเปล่า ปัญหานี้จะหมดไปครับ เพราะ Park Assist เนี่ยเขาจะมีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เป็นระบบช่วยจอดให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ท่านที่กังวลอยู่ เลิกกังวลเลยครับ Porsche เขาจัดให้ ต่อมาครับ ระบบทั้งหมดที่ผมพูดมาไม่ว่าจะเป็นการ drive หรือการ assistant เนี่ยสามารถควบคุมได้ผ่านทางหน้าพวงมาลัย multi function นะครับสำหรับท่านที่ไม่อยากละสายตาออกจากถนน ตรงข้างหน้าของผมเนี่ยก็จะมี head up display ขึ้นมาด้วย นี่ครับ เราปรับได้ตามนี้เลย แล้วก็ drive mode เนี่ยเราสามารถปรับผ่านตรงนี้ได้ด้วย และก็แน่นอนครับ คันนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรถที่แรงพอสมควร เขามาด้วยเกียร์ Tiptronic นะครับสำหรับท่านที่อยากจะตบ shift เองเปลี่ยนเกียร์เอง เฮ้ยเกียร์ auto มันธรรมดาไป นี่เลยครับ เรามี paddle shift ให้คุณเล่นครับผม แล้วก็มีกดตรงนี้ปึ้มจะเป็น Sport Response นะครับทำให้เราเร่งแซงได้ให้เวลา ยี่สิบ วิปูดปาตามถนนได้เลย อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับ ก็คือนี่เลย Panoramic Roof นะครับ เราเปิดได้นี่ สำหรับท่านที่แบบอยากจะรับแสงอาทิตย์ยามเช้าหน่อย แต่ผมแนะนำนะ ให้เปิดหลังเมษาดีกว่า ประเทศไทยมันเมืองเมืองร้อนครับ และด้วยความที่คันนี้เนี่ยเขาเป็น เอส ยู วี ท้ายลาดใช่ไหมครับ เมื่อเราขับไปถึงความเร็วประมาณนึง แบบเริ่มเร็วแล้ว ตัวสปอยเลอร์หลังจะยกขึ้นอัตโนมัติครับ ซึ่งเป็นการสร้าง downforce เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ให้รถครับผม หรือถ้าใครขับไม่ต้องเร็วก็ได้ แต่อยากเปิดไว้เท่ๆ ก็สามารถควบคุมผ่านตรงนี้ได้เลย นี่ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของระบบช่วยในการขับขี่รวมถึงช่วยเหลือในการขับขี่นะครับ แต่อีกออปชันหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลย มันเหมือนกับความสะดวกสบายในการใช้รถนะครับ ก็คือ Comfort Access นะครับผม Comfort Access เนี่ยหลักๆก็คือจะมี สอง อันก็คือ Keyless Go ทำให้เราไม่ต้องใช้กุญแจในการเปิดประตูรถ หรือว่าในการ start อีกต่อไป เพียงแค่เรามีกุญแจติดตัวในระยะใกล้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ Soft Close Door หรือคนไทยเรียกกันว่าประตูดูดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Cayenne E-hybrid Coupe Platinum Edition คันนี้นะครับ ออปชั่นแน่นครบคันน่าใช้ขนาดนี้เนี่ยไม่ซื้อไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ที่สำคัญ Setpoint เรามีดีลสุดพิเศษให้คุณด้วยราคาดีมากๆครับ และและและเราไม่ได้มีแค่คันเดียว เรายังมีสต็อกอีกมากมายหลายออปชันหลายสเปคให้คุณเลือกนะครับผมสำหรับท่านที่ต้องการติดต่อนะครับ สามารถโทรมาเบอร์นี้ได้เลยครับ ทีมเซลล์ของเรายินดีให้บริการอย่างยิ่งครับผม หรือถ้าอยากจะแวะเวียนมาที่ Setpoint Showroom ก็เรียนเชิญเลยครับ เป็นโชว์รูมที่จัดจ้านสุดย่านเหม่งจ๋ายเลย คลิปหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไร จะเป็นข้อมูลสำคัญในเรื่องไหน ติดตามไว้นะครับผม สัญญาว่าจะทำคลิปให้ทุกคนดูบ่อยๆ แน่นอนครับสำหรับวันนี้กะเพราพงกรจาก Setpoint ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม